แก้ดวงด้วยกรรมใหม่ที่ดี เช่น ดวงชะตาเราอาภัพด้านวาสนา เราก็ต้องปฏิบัติธรรม เราก็ต้องสร้างบุญบารมีไว้มากๆ มีน้ำใจให้มากๆ ดวงชะตาเราอาภัพเรื่องมิตร อาภัพเรื่องญาติพี่น้อง ดังนั้นเราก็จะต้องรู้จักแผ่เมตตา รู้จักช่วยเหลือคนอื่น เห็นคนอื่นเป็นเหมือนญาติมิตร เมตตาคนอื่นแบบนั้นด้วยความจริงใจ ถ้าเกิดดวงของเราอาภัพเรื่องการเงิน เราก็ต้องรู้จักให้ทานมากๆ อย่าตระหนี่ถี่เหนียว ยิ่งตระหนี่ถี่เหนียว ยิ่งทำให้ทรัพย์หด แต่ถ้ายิ่งรู้จักให้ มันจะเพิ่มพูนงอกเงย ไม่มีประมาณเลยทีเดียว อาภัพเรื่องความรักก็ต้องรู้จักรักษาศีลข้อ 3 ไม่หว่านเสน่ห์ อะไรที่ทำไปแล้ว แล้วมันเป็นผลที่ทำให้เราต้องรับกรรมในปัจจุบัน ต้องยินดีรับมันไป ถ้าดิ้นรน ถ้าดีดดิ้น ถ้ามีความทุกข์ มันก็จะผูกเงื่อนปม ทำให้เราทุกข์เรื่องนี้นาน และทำให้เราจะต้องดิ้นรนพาตนเองไปสร้างกรรมเรื่องนี้อีก จะทำให้เราพบกับรักที่ไม่สมหวัง ดังนั้นเวลาที่เราผิดหวังเรื่องความรัก ต้องหยุดดิ้นรนเรื่องความรัก ให้สงบจิตสงบใจเสียก่อน ต้องรู้จักค่าของตนเอง รู้จักรักตนเองให้เป็นก่อน นั่นแหละมันจะเป็นพลังดึงดูดความรักที่ดีมาให้กับเราเอง และคนนั้นจะมาเห็นค่าของเรา แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นการแก้กรรมที่ถูกทางที่สุด นั่นก็คือการทำดวงชะตาใหม่ด้วยกรรมดีของตนเอง นั่นเอง เราขาดอะไรเราสร้างสิ่งนั้น นั่นแหละมันจะเป็นผล ไม่เร็วก็ช้า
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ